สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้อ้อยนัด ไปส่งรถนะคะรถซื้อมา อายุครบ1 ปีแล้วนะคะก็นัดกับอู่เขาไว้ว่าจะให้อู่ตรวจสภาพรถ น้ำมันเครื่องนะคะซึ่งที่นี่บริการของโตโยต้าเขา ปีแรกนะคะตรวจเช็คเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกอย่างฟรีหมดบริการเยี่ยมมากๆเลยนะคะอ้อยเคยมีปัญหาอยู่หนึ่งครั้งวิ่งไปเขาก็รีบเช็ครีบตรวจให้แล้วก็ฟรีด้วยนะคะที่สำคัญ แล้วอู่นี้เป็นอู่โตโยต้าที่อยู่ที่ฟินโฟเดอร์นะคะซึ่งเขาก็รู้จักกับปู่กับย่ามาริวันมานานมากปู่กับย่ามาริวันปีปีหนึ่งเขาก็ซื้อรถ ของอู่นี้เยอะ เพราะว่าปู่กับย่าเขาก็ทำการโฆษณาแล้วก็ชวนเพื่อนๆบ้านไปซื้อกันหลายคนมากนะคะ ทางอู่เขาก็เลยเป็นกันเองแล้วก็ให้บริการอย่างดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะขอเช็ดรถทำอะไรต่ออะไรนิดหน่อยก่อนนะคะแล้วก็ชวนน้องมะลิไปด้วยเพราะว่าในระหว่างที่เขาตรวจสอบรถเนี่ยตรวจดูแลรถ จัดการทำเนี่ยจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งอ้อยก็จะไปเดิน เล่นกับมะลิ ในตัวเมืองฟินโฟเดอร์นะคะก็จะส่งรถประมาณ 10 โมงนะคะนี่ก็ 9 โมงครึ่งแล้วแต่คุณลูกสาวยังไม่เสร็จเลยนะคะต้องรอคุณลูกสาวก่อน <laughs> ชีวิตก็ต้องรอไปนะคะสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะทำการ เดินทางออกนะคะอ้อยก็ วันหยุดนะคะอ้อยนัด ทำทุกอย่างธุระ อาทิตย์หนึ่งอ้อยหยุดแค่วันเดียวถ้าเป็นหยุดวันเสาร์ก็ เวลาก็จะน้อยหน่อยนะคะถ้าเป็นหยุดวันธรรมดาแต่ว่าที่ทำงานก็ดีอย่างหนึ่งคืออ้อยก็ ถ้าเรามีธุระอะไรจำเป็นจริงๆเราก็ขอคุยหรือแลก เวลางานกับเพื่อนๆได้นะคะ <laughs> คุยไปด้วยเช็ดรถไปด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะเวลา ทำงานก็ขับบ้างขับอย่างเดียวบ้าง เข้ารถได้ก็ขับอย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวปิด เขาจะเตือนนะคะถ้าดับเครื่องแล้วไม่หยิบกุญแจออกรถเขาก็จะเตือนร้องเอากุญแจไปด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ อากาศเย็นอยู่นะคะวันนี้เบลเยียมอากาศเย็นแต่โชคดีที่ฝนไม่ตกนะคะเมื่อคืนตกหนักมากตกหนักมาก วันนี้ไปส่งรถหยุดพรุ่งนี้ไปทำงานแต่พรุ่งนี้ก็มีนัดกับเจ้าของบ้าน อ้อยก็กะจะให้กุญแจเข้าไปเลยเหมือนเดิมนะคะเพราะบอกกับเขาแล้วว่าไม่ต้องมารอฉันแล้วอ้อยก็จะไม่ยอมเสียเวลางานนะคะจะจัดการอะไรก็จัดการไป เพราะว่า เรื่องราวมัน ยิ่งมากเรื่องก็เรื่องมากเราก็เหนื่อยมากเพราะฉะนั้นก็เอาอะไรที่ อย่าไปคิดมากเลย สมบัตินอกกายปัญหาที่เกิดขึ้น ชีวิตนั่งรอคุณลูกสาวนะคะว่าจะไปแล้ว เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะคะอ้อยก็เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแล้วยังไงนะคะวันนี้ก็จะทำธุระของตัวเองไปเดี๋ยวมีอะไรก็มาคุยกันชีวิตก็สู้ๆกันไปเด้อพี่น้องเอ้ย เอาละค่ะสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็ว่าอยู่ในรถ ตอนอยู่ในรถน่ะ ยังไม่10 โมงเลยนะคะตอนนี้ปาเข้าไปกี่โมงแล้ว5 โมงเย็นแล้วค่ะพี่น้องค่ะวันหยุด1วันนะคะของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แม่ร้างคนนี้นะคะแม่ร้างค้างตึงคนนี้นะคะหยุดงาน1วันวันเวลาผ่านไปไวมากนะคะแต่ก็เสร็จไป1เรื่อง ด้วยดีคือเรื่องรถ ตอนนี้เดือนนี้นะคะเดือนกันยารถ ที่ได้มาที่ขับอยู่โตโยต้าคันเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ก็ครบ1ปีก็ไปตรวจสภาพ เปลี่ยนเติม สารพัดอย่างเขาก็ตรวจให้น้ำมันเบรกทุกอย่างเรียบร้อยตอนเหยียบรถไปรับรถแล้วเหยียบรถรู้สึกเลยนะคะว่ามัน เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากแทบจะไม่ต้องแตะเลยเท้านะคะแค่แตะเขาหน่อยเนี่ยวิ่งฉลุย ลื่นแทบจะไม่ต้องออกแรงเลยเบรกนี่แตะนิดนึงเบรกกึกเลยนะคะ ปีหนึ่งที่เราใช้รถมันยังเสื่อมขนาดนั้นนะคะแล้วตัวเราล่ะร่างกายเราล่ะหยอดน้ำมันบ้างไหม น้ำมันหล่อลื่นให้กระดูกกระเดี่ยวเราบ้างไหมอ้อยไม่เคยเลยนะคะเพราะมันไม่มีข้อบังคับให้เราดูแลตัวเองนะคะวันวันหนึ่งผ่านไปไวเพราะฉะนั้นปีปีหนึ่งก็ผ่านไปไว สังขารเรากระดูกเรามันก็ผุลงเสื่อมลงทุกวันไม่ค่อยมีเวลาได้ดู มีแต่เวลาทำร้ายเขานะ นั่งนึกถึงตัวเองกับรถ ไปตรวจรถนะคะค่าตรวจค่าทุกอย่างที่ช่างอู่เขาทำให้ไม่คิดค่าบริการอะไรเลยแต่อ้อยต้องซื้อน้ำมันเบรกเองซื้อน้ำมันเครื่องเองแล้วก็น้ำมัน แล้วก็น้ำที่เปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนอะไรต่ออะไรทั้งหมดนะคะเขาก็แจกแจงมาทุกอย่างแพงนะคะทางอู่เขาก็บอกว่าทุกอย่างแพงมากค่าอุปกรณ์สารพัดอย่างค่าน้ำมันที่เปลี่ยน นะคะ ไม่บวกค่าแรงนะคะค่าแรงฟรีนะคะ อ้อยจ่ายไป เกือบ300ยูโรขาดอีก5ยูโรนิดๆนะคะคือ294จุดนิดๆนะคะก็ คิดไว้ประมาณนี้นะคะคิดไว้ประมาณนี้ตอนแรกคิดว่าน่าจะแพงกว่านี้นิดนึงเพราะปีนี้อะไรอะไรก็แพงอันนี้เป็นอู่ รถที่เราซื้อเข้ามาเองเขาก็เลยคิดราคาไม่มีค่าบริการถ้าบวกค่าบริการอีกเนี่ยนะคะมันก็จะตกเกือบ500เลยนะคะอ้อยก็ อะไรวะการมีรถอ่ะมันสะดวกสบายจริงแต่ ตอนเนี้ยปีหนึ่งสำหรับเดือนนี้นะคะกันยาไป ตรวจสภาพ บำรุงร่างกายรถเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็จะเหลือภาษีรถที่กำลังจะตามมา ภาษีการใช้ท้องถนน ที่กำลังจะตามมา ประกันรถที่กำลังจะตามมาในเดือนเดียวกันรถ1คันต่อปีบอกได้เลยว่าจ่ายเยอะมากตอนนี้เกือบ300ยูโรตีไป300เดี๋ยวประกันก็จะมานะคะภาษีก็จะมาภาษีใช้ท้องถนนก็จะมานะคะตกแล้วเป็น1,000ยูโรนะคะสำหรับเดือนนี้เฉพาะรถคันเดียว เตรียมพร้อมหรือยังเตรียมแล้วค่ะอ้อยเตรียมไว้แล้วนะคะเตรียมไว้แล้วก็คือ ตัวเองก็ไม่คิดที่จะอยากจะซื้ออะไรมากมายแต่ก็ไม่อดขนาดว่าให้ตัวเองลำบากกินกินนะคะซื้อกินซื้อแต่ไม่ซื้อกินที่ ใช้เงินฟุ่มเฟือยไม่นะคะลูกโรงเล่าโรงเรียน เก็บจ่ายจ่ายนะคะพรุ่งนี้ น้องมะลิไปโรงเรียนวันแรกแล้วแล้วเห็นปู่โทรมาบอกว่าตอนนั่งอยู่ รอรถอยู่นะคะในระหว่างรอรถอ้อยก็ไปเดินในตัวเมืองนะคะ ระยะห่างระหว่างอู่รถกับเมืองเนี่ย มันก็จะเดินสักประมาณ20กว่านาทีแต่ก็อากาศสบายๆไม่ร้อนมากมีลมนิดหน่อยนะคะ ระหว่างเดินตอนเช้าเนี่ยอะไรอะไรมันก็ยังไม่ค่อยเปิดนะคะบางที่มันก็นอกจากห้างนะคะห้างซื้อกินซื้อใช้อย่างห้างที่อ้อยทำงานก็จะเปิดตั้งแต่ 8:30 8 โมงประมาณนี้นะคะ ส่วนร้านอาหารต่างๆอย่างเช่นไก่ทอด KFC หรืออะไรเงี้ยที่มันคล้ายๆ KFC นะคะ Chicken Bel Chicken หรืออะไรเงี้ยเป็นร้านไก่ทอดเหมือน KFC แต่เป็นร้านของเบลเยียม ปกติเขาก็จะมาเปิดละสาขาใหม่นะคะซึ่งร้านเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็ติดป้ายไว้ว่าจะเปิด 11 โมงน้องมะลิไปนั่งรอจน 11:10 แล้วเขาก็ยังไม่เปิดอ้อยก็เลยบอกว่าเขายังไม่เปิดหรือเปล่าเพราะสาขามันเพิ่งมาตั้งใหม่แล้วมันก็ไม่เปิดจริงๆนะคะลูกก็เลยต้องไปซื้อขนมปังกินไปซื้อขนมปังไส้กรอกนะคะขนมปังอบกรอบมีไส้กรอกอยู่ข้างในนะคะซึ่งอร่อยมากๆแล้วอ้อยก็ถือฉวยโอกาสตรงนี้ไปนั่งเข้าห้องน้ำห้องท่าด้วยนะคะก็แล้วน้องมะลิเขาก็ซื้อสลัดมากินนะคะสลัดไก่นะคะสลัดไก่6ยูโร ขนมปังเขา2ยูโร80หรือ3ยูโรประมาณนี้นะคะซึ่งราคามันอยู่ประมาณนี้แหละมันไม่ถูกไปกว่านี้แล้วสมัยนี้นะคะแล้วลูกก็ซื้อน้ำผลไม้ดื่มอีกมันก็3ยูโรนะคะก็ให้ลูกลูกก็ถามม้ายูไม่กินอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยบอกไม่กินลูกม้ายังไม่หิวเพราะม้าดื่มกาแฟมาแล้วนะคะแต่ปกติถ้าเราเข้าไปในอู่นะคะอู่โตโยต้าเนี่ยเขาก็จะมีมุมชงกาแฟนั่งคอยได้อะไรได้ต่ออะไรได้แต่อ้อยก็ฉวยโอกาสตรงนี้ที่อยู่ลูกก็ยังไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลย ชวนกันเดินเล่นนะคะก็มีตังในกระเป๋าไป20ยูโรนะคะมีไป20ยูโรแล้วก็ตังเหรียญอีกหน่อยๆก็เลยบอกลูกว่าจะกินอะไรก็กินลูกเดี๋ยวม้าจ่ายบัตรก็ได้ <coughs> น้องมะลิเขาเป็นคนที่คิดอยู่ข้างในนะคะแต่เขาไม่บ่นไม่พูดนะคะเขา จะไม่บ่นไม่พูดเขาจะบอกแต่ว่าม้าแต่มันแพงอยู่นะก็เลยบอกเอาตังดูตังไปลูกสลัดนี่ก็ดูน่ากินเขาจะพูดในทำนองอย่างนี้ใช่ไหมคะน่าสงสารมากอ้อยก็บอกว่าอยากกินก็กินลูกซื้อเอาเนี่ยอ้อยก็โยนยื่นกระเป๋าตังค์ให้เขาก็เปิดกระเป๋าตังค์แม่ดูแล้วเห็นโอ้แม่มีแต่แบงค์10อยู่แค่2ใบเองเขาบอกมาม่ายูมีตังค์อยู่2ใบเองนะใบละ10นะ20ยูโรบอก20ยูโรก็กินได้ลูกกินไปเถอะ เฉพาะขนมปังก็3ยูโรกว่าแล้วลูกพูดอย่างนี้ก็เลยบอกตังเหรียญมาก็ยังมีอยู่ในกระเป๋าลูกก็บอกงี้ก็หยิบตังเหรียญอยู่เขาก็หยิบตังเหรียญไปนับใจเลยนะเอาเหรียญ10เหรียญ20เห็นลูกนับตังแล้วเราก็ ใจหนึ่งก็ รู้สึกว่า ลูก ค่อนข้างจะมีความคิด แต่ไม่ได้สอนให้ลูกขี้เหนียวนะคะไม่ได้สอนให้ลูกขี้เหนียวแต่อ้อยจะพยายามสอนให้ลูกรู้ว่าคุณค่าของเงินมันคืออะไร ถ้ามาต้องไปทำงาน นะคะเดี๋ยวนี้ลูกจะเข้าใจแต่ก่อนลูกทำไมยูต้องไปทำงานด้วยอ่ะทำไมยู5 โมงไม่กลับบ้านมาล่ะทำไมคือตอนนั้นลูกยังเล็กอยู่แต่ตอนนี้เขาเริ่มโตแล้วเขารู้ว่าแม่พยายามที่จะประหยัดแม่ปั่นจักรยานไปไม่ว่าจะหนาวแค่ไหนแม่ก็ใส่เสื้อปั่นจักรยานเพราะแม่ต้องการที่จะประหยัดน้ำมันไม่อยากให้รถเสื่อมสภาพไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุแม่ประหยัดขนาดนี้ฉันก็จะประหยัดด้วยเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความคิดขึ้นมาในตัวของเขาเองนะคะอ้อยก็รู้สึกภาคภูมิใจเวลานั้นเขาจะยูไม่กินเหรอฉันซื้อมาเนี่ยชิ้นมันใหญ่อยู่นะแบ่งกันคนละครึ่งไหมยูเอาไปกินครึ่งนึง นะ อ้อยก็บอกว่ามาไม่หิวลูกยังเช้าอยู่มาไม่หิวปกติถ้ามาทำงานมาจะได้กินพักเบรกอีกทีก็ 11 โมง 11 โมงครึ่งนู่น นะแล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้อยู่บ้านมาก็กิน ช็อกโกแลตกับ กาแฟมาแล้วนะคะก็จะบอกลูกไปอย่างนี้ถ้าหิวมาจะซื้อกินเองนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปรับพี่สาวนะคะไปรับพี่สาวคนหนึ่งถ้าเป็นวันหยุดก็มีโอกาสที่เขาก็ ดูแลใส่ใจซึ่งเราเป็นคนไทยด้วยกันอยู่ใกล้ๆกัน สิ่งดีๆมีให้กันอ้อยก็ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่พี่เขามีให้กับอ้อยแล้วก็หลานนะคะก็พากันไปรับพี่เขาแล้วก็พากันไปร้านหาซื้อปลาสดๆนะซื้อปลาสดๆแล้วก็แวะไปร้านเอเชียแป๊บหนึ่งซึ่งมันก็อยู่ในบริเวณใกล้ๆบ้านอ้อยนะคะอยู่บริเวณใกล้ๆบ้านอ้อยถ้าเป็นวันหยุดอะไรช่วยเหลือกันได้ก็ มันเป็นสิ่งดีๆอ่ะมันเป็นสิ่งดีๆที่อ้อยไม่สามารถ ทำให้กับ พ่อแม่หรือญาติพี่น้องทางเมืองไทยได้เพราะเรามาอยู่ห่างไกลแต่ถ้าเรามีตรงนี้เหมือนกับปู่กับย่าถ้ามีอะไรเขาก็อยากช่วยอ้อยอ้อยก็อยากที่จะช่วยเขาแต่เขาก็ไม่อยากไปรบกวนเวลาในการทำงานอ้อยเพราะเห็นว่าอ้อยตัวคนเดียวไหนจะลูกไหนจะบ้านไหนจะงานไหนจะสารพัดอย่างนะคะโดยเฉพาะปัญหาปัจจุบันนี้ที่เกิดขึ้นก็อ้อยก็ช่วงนี้ใจเย็นขึ้นมาเยอะมากๆแล้วนะคะใจเย็นขึ้นมาเยอะมากๆแล้วการเงินก็เรียกได้ว่าต้องควบคุมไม่ใช่เฉพาะตัวอ้อยคนเดียวทุกๆครอบครัวเขาต้องควบคุม การใช้เงินกันทั้งนั้นเพราะเงินตอนนี้มัน ฟุ่มเฟือยมากๆเลยเพื่อนๆจ๋าอะไรอะไรมันก็แพงกระฉูดเลยนะคะกระฉูดแบบฉุดไม่อยู่นะคะของที่ร้านจากเคยแค่70กว่าเซน80 เซนตอนนี้มันจะไป3 ยูโรแล้วเพื่อนๆไวมากๆและเราก็ไม่สามารถที่จะไป หยุดหรือไป กั้นไปต้านทานมันเอาไว้นะคะกับไอราคาที่มันขึ้นเนี่ยสูงแค่ไหนเราก็ต้องซื้ออ่ะเพราะเราคือ ผู้บริโภคที่ตกเป็นทาสของเงินซึ่งทุกอย่างมันต้องแลกมาถ้าไม่มีเงินไปซื้อคุณไม่ได้มาหรอก นอกเสียจากว่าคุณใช้วิธี ขโมยเล็กขโมยน้อยเอาซึ่งอย่างนั้นเราก็ไม่เอานะคะอ้อยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนี่ก็น้องมะลิเขาก็ เก็บจัดห้องอยู่กุ๊ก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 อยู่ข้างบนนะคะมานั่งกินข้าวกันแป๊บหนึ่งแล้วก็ลูกก็ขึ้นไปเก็บกวาดถูข้างบนนะคะบนห้องเขาเพราะพรุ่งนี้ ช่างคนที่จะมารับเหมาถ้าเป็นพูดเป็นภาษาไทยเขาก็จะมาดูสถานที่ก่อนว่า ต้องมาทุบมา จัดการยังไงอะไรแบบไหนอ๋อฮะอ้อยก็จะไปทำงานอ้อยก็จะบอกว่าอ้อยจะไปทำงานแต่ก่อนอ้อยไปทำงานอ่ะเขาจะมาอ้อยก็จะเปิดบ้านไว้ให้แล้วอ้อยก็จะยื่นกุญแจให้กับเจ้าของบ้านแล้วก็บอกว่า อยู่เขาบอกว่าพรุ่งนี้จะใช้เวลาไม่นานคือ ช่างรับเหมาเนี่ย บริษัทเนี่ยเขาจะมาตีราคาดูว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้วหลังจากนั้น เขาก็จะเอาไป วางแผนว่ามันจะต้องทำไงก่อนต้องใช้ระยะเวลา ในการทุบการสร้างอะไรแบบไหนยังไงบางทีอาจจะแค่รื้อแล้วก็ โปะปูนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคืออ้อยคิดเองซึ่งจะรู้กันอีกทีก็คือพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เขามาแต่เราจะรู้ผลอีกทีก็คืออีก 2-3 วันหรือเป็นอาทิตย์2อาทิตย์อันนี้อ้อยก็ไม่แน่ใจนะคะส่วนเรื่องเจ้าของบ้าน ป้าเก่าเขาก็ บอกมาว่าลูกชายส่งเรื่องที่จะหยุดเป็นชื่ออ้อยไปแล้วแต่ส่วนเงินที่จ่ายไปเขายังไม่พูดถึงเดี๋ยวอ้อยก็จะรอจนถึงวันจันทร์หน้าถ้าวันจันทร์หน้าเขาไม่ติดต่ออ้อยมาอ้อยก็จะเป็นฝ่ายบุกเข้าไป โดยจะเอาหลักฐานการจ่ายเงินที่อ้อยจ่ายไปแล้ว2เดือนนะคะที่ผ่านมา2งวดที่ผ่านมาไม่ว่าจำนวนเงินมันจะ40ยูโรหรือ70หรือ90ยูโรอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าเดี๋ยวอ้อยต้องรอดูก่อนว่าวันที่9กันยาเนี่ยมันจะหักค่าน้ำ เมเตอร์ของเดือนที่ผ่านมานี้ด้วยนะคะหลังจากนั้นอ้อยก็จะรวบรวมบิลแล้วก็เอาไปยื่นให้กับเจ้าของบ้านเก่าแล้วก็บอกว่าคุณต้องจ่ายเงินคืนฉันมานะคะ ก็จะคุยง่ายๆถ้าเขาไม่ให้อ้อยก็จะไม่ไปทะเลาะอะไรอ้อยก็จะบอกว่าถ้างั้นฉันก็จะฟ้องแค่นั้นเองนะคะถึงแม้ว่าเงินมันไม่มากมายก็ตามเถอะแต่ความถูกต้องคือความถูกต้องแต่ก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำอ้อยก็จะใจเย็นจะพยายามใจเย็นที่สุดแล้วก็จะไม่อะไรมากมายนะคะเพราะเรื่องมันก็ต้องดำเนินเรื่องไปตามขั้นตอนในแต่ละเรื่องแต่ละราวนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ไว้ใจใครไม่ได้เพราะไม่มีใครที่เขาเหมือนเราเร่งทำทุกอย่างให้ถูกต้องเป๊ะๆเขาไม่เหมือนเราเลยดูสิเลยมาตั้งกี่เดือนแล้วเขายังทิ้งขว้างเอาใบแจ้งนะไปตั้งไว้อยู่บนโต๊ะเฉยๆจนมันผ่านไปกี่เดือนแล้วล่ะเนี่ยจะ6เดือนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะฉะนั้นอ้อยก็ไว้ใจใครไม่ได้อะไรทำเองได้ก็ทำอะไรทำเองไม่ได้ก็อย่าพยายามเอาตัวเองไปเสี่ยงกับ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ลูกมาลูกก็จะมาบอกว่าเขาได้โปรแกรมของทางโรงเรียนนะคะมาว่าพรุ่งนี้ไป เรียนแค่ครึ่งวันแต่ช่วงเย็น สถานกีฬาต่างๆเขาก็จะเปิด เป็นวันเปิดเป็นวัน ให้ข้อมูลประมาณนี้นะคะว่าใครอยากจะ เรียน ชกมวยไทยเป็นด้านกีฬาเสริมงานออกกำลังกายนะคะปีชกมวยไทยก็จะมีวันจันทร์วันพฤหัสนะ เต้นฮิปฮอปวันอย่างนี้นี้นี้นะแต่ต้องไปลงชื่อแล้วก็ไปดูไปก่อนว่าโอเคไหมเวลานี้เหมาะสมไหมถ้าเด็กเล็กจะเวลานี้ถ้าเด็กโตจะประมาณหลังทุ่มหรือ2 ทุ่มไปแล้วจนถึง3 ทุ่มน้องมารีเขาก็เอาโปรแกรมมาปรึกษาแม่ว่าฉัน ให้ฉันไป เรียนมวยไทยได้ไหมให้ฉันไปเรียน2 วันต่ออาทิตย์ได้ไหมแล้วก็ฉันขอเต้น ฮิปฮอปด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกก็มาอ้อยก็เลยบอกว่าถ้าพรุ่งนี้เขาเปิด information ก็คือเปิดให้ข้อมูลต่างๆหนูก็ไปรับกระดาษแล้วก็ไปดูสถานที่เอาว่าพอไหวไหม ถ้าต้องขึ้นรถเมล์ไปหน้าหนาวเพราะมันมืดไว หนูจะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าโอเคแต่ฉันถ้าไปได้ข้อความมายังไงแล้วก็เอามาปรึกษามาถ้าจะต้องสมัครยังไงมันก็ต้องสมัครออนไลน์แล้วมันก็ต้องจ่ายคอร์สออนไลน์กันนะคะอ้อยก็บอกเขาว่าจัดการเลยลูกเอาไปอะไรที่มันทำให้ชีวิตในช่วงเวลานี้ถึงแม้ว่า เราจะบอกว่าโอ้ถ้าลูกไปเรียนแบบนี้ฮิปฮอปเรียนทีหนึ่ง200 ยูโรอย่างนี้มันแพงไปไหมต่อปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ้อยจะไม่คิดขนาดนั้นนะคะอ้อยจะคิดแค่เพียงว่า200 ยูโรถ้าลูกได้ไปออกกำลังกายและได้ไปสนุกสนาน แล้วมันก็ได้ความรู้โดยเฉพาะตอนนี้อ้อยมารีเขาบอกว่าฉันอยากไปเรียน boxing Thai box นะคะเพื่อที่จะเต้นด้วยแล้วก็เป็นการออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็เป็นการฝึก ป้องกันตัวเองไปด้วยอ้อยก็เห็นด้วยก็ยังว่าโอเคไปลูก ถึงแม้ว่าบางครั้งมันไม่มีอะไรถูกเลยนะคะมันไม่มีอะไรถูกที่นี่อะไรที่มันได้มามันก็ต้องแลกด้วยเงินทั้งนั้นนะคะอ้อยก็ให้เวลาตรงนี้แล้วก็บอกกับลูกว่าถ้าหนู ทำตรงนี้แล้วมีความสุขและไม่ทิ้งเรื่องเรียน โอเคแต่ถ้าทำแล้วการเรียนเสียมากๆ มันไม่คุ้มกันมาก็จะให้หยุด เราก็ต้องดูว่าอาการลูกเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวต่อไปอนาคตก็จะเป็นแบบนั้นนะคะอ้อยก็วางแผนไว้แบบนี้แต่ก็คุยกับลูกไว้แบบนี้ก็บอกว่าลองดูแต่ถ้ามันไม่ไหวก็ต้องหยุดแต่ถ้าหยุดลูกก็จะบอกว่า เราจ่ายค่าเรียนไปแล้วนะอย่าหยุดเลย <laughs> ลูกอ้อยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอ้อยก็จะบอกว่าถ้ามันไม่ไหวก็หยุดเถอะลูกนะเสียเงินน่ะมันเสียไปแล้วเงินหาเอาใหม่ได้แต่ถ้าร่างกายมันไม่ไหวแล้วใจไม่ชอบก็อย่าไปฝืนนะคะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าให้เอาเงินไปทิ้งไปขว้างคิดก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะเรียนอะไรเอาให้จริงให้จัง นะอ้อยก็จะบอกไปแบบนี้นะคะเขาก็โอเคโอเคเดี๋ยวฉันไปดูแล้วก็มาค่อยคิดดูเอาใหม่ว่าเป็นแบบไหนนะคะบางครั้งลูกก็มีความคิดดีกว่าเราบางครั้งลูกก็ยังต้องรับคำแนะนำรับคำปรึกษาจากเราอยู่นะคะแม่ลูกสองคนก็อยู่กันแบบอย่างนี้ไอ้แม่ก็ซื่อบื้อบ้างนะคะซื่อบื้อบ้างบ้างบ้างหลายๆเรื่องนะคะบางครั้งตอนนี้ก็ต้องขอความช่วยเหลือลูกโดยเฉพาะเรื่องกระดงกระดาษนะคะว่าจะเป็นยังไงอะไรแบบไหนนะคะเพื่อนๆค่ะยังไงก็ขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะแล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ